เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลา 3:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศเยอรมนี ลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายฮัมบวร์กได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระ ทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรณัฏฐ์ญิชา หิรัญพัฒน์นำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้า และถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนในภาคสายได้ประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 พิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา ประกอบด้วยกองบุญพระป่าสามัคคี โดยกัลยาณมิตรหนูทิพย์ชาคริฟ กัลยาณมิตรประภัสสรทีเมอร์ เป็นประธานนำกล่าว กองบุญจตุปัจจัยไทยธรรม โดยกัลยาณมิตรกัญญาวีกลมเกลียว เป็นประธานนำกล่าว กองบุญถวายยารักษาโรค โดยกัลยาณมิตรนุธิดามิลเลอร์ เป็นประธานนำกล่าว กองบุญปัญญาบารมี โดยกัลยาณมิตรยุพาสมใจเราเป็นประธานนำกล่าวคำถวายนะคะ สำหรับกองบุญบำรุงวัด โดยกัลยาณมิตรร่วมจิตสชายาเป็นประธานนำกล่าว กองบุญถวายภัตตาหารโดยกัลยาณมิตรณัฏฐ์ญิชาหิรัญพัฒน์เป็นประธานนำกล่าวค่ะ และกองบุญอาคาร 80 ปี โดยกัลยาณมิตรวิลาวันทอไดและกัลยาณมิตรเพ็ญศรีโสรสาเป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ และโอกาสนี้นะคะ ประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี พร้อมทั้งนำทุกท่านประกอบพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ร่วมกันค่ะ